สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอหวยต้นวาสนาท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นวาสนาก็ให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ พอดีทางแอดมินได้ข่าวว่าต้นวาสนาต้นนี้ เขาให้หวยถูก ทางแอดมินก็เลยมา จะพามาขอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราพากันไปส่องด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเขาจะได้หวยตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปส่องด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็น อุ๊ยนี่ไงตัวเลข
แล้วแต่ แล้วแต่ เป็นมุมมอง
เมื่อกี้เห็นอยู่เลยพอผมลูบไปอย่างเงี้ยทำไมมันจางลงเหรอตา
แน่ ก็ไปลูบงั้นนะ มองเห็นอะไรก็เอางั้นเลยจะไปลูบ
ไปส่องดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม
อืมแล้วตรง
ตาตาเอาแป้งมาอีกสิ เนี่ย เดี๋ยวไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมแล้วก็จุดธูปจุดเทียนไป
ตาว่าเลขอะไรดูสิ เนี่ยเนี่ย มันขึ้นมาสองตัวนะตาลองดูสิ
น่าจะ
ตัวไหนตาว่าตัวไหน
น่าจะห้านะ
ตามองเห็นเลขห้าป่ะ
ครับ
ห้าอะไร ห้ากับ
ห้าเก้า
หืม
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
นี่นะ ห้าหนึ่งเก้านะ
ห้าหนึ่งเก้าป่ะตา
ครับ
อ๋อเนี่ยเนาะเลขเก้านะตาเนาะ
อ่านั่นแหละห้าหนึ่งหนึ่งตรงกลางอ่ะ
อืม หนึ่งอยู่ตรงกลางบ่
นั่นแหละขีดตรงๆมาเลย
อืม ก็มองเห็นเป็นเลขห้าหนึ่งเก้านะผู้ชมเนาะ ลองลองไอ้รูปใหม่ดูสิ
รูปตรงนี้นะที่เก่านะ
อืมอืมลองรูปตัวเก่าดูมันจะเป็นยังไง มองเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเลขห้าหนึ่งเก้านะผู้ชมเนาะแต่เราจะรูปอีกครั้งหนึ่งนั้นผู้ชม เพื่อเราจะได้มองเห็นอย่างชัดเจนเราจะดูว่า เลขตัวเดิมจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะผู้ชมเนาะเดี๋ยวส่องไปด้วยกันนะผู้ชม เห็นไหมตา เพี้ยนไหม
ไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยน เป็นห้าหนึ่งเก้าใช่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม ก็มองเห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขห้าหนึ่งเก้านะผู้ชม ตอนนี้ก็แดดจัดจ้านมากเลยนะผู้ชมเนาะ
โอ้ย ตา ตาจะว่าตามแล้วตอนนี้นะ
<laughs> ก็คนที่รูปเขาบอกว่าเห็นเลขห้าหนึ่งเก้านะท่านผู้ชมเนาะ ก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วน ทางแอดมินเองนะท่านผู้ชมเนาะก็ตอนนี้แดดมันจ้ามากเลยมองตรงหน้าโทรศัพท์แทบจะมองไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม แต่คนที่รูปเขาว่าเห็นเลขห้าหนึ่งเก้าท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองส่องไปด้วยกันท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนท่านผู้ชมเนาะก็ลองส่องไปด้วยกันท่านผู้ชม เผื่อสายตาแต่ละคนจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ส่วนคนที่เขารูปเขาก็มองเห็นเป็นตัวเลขห้าหนึ่งเก้าท่านผู้ชมเนาะ ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ทางแอดมินจะโค้ดให้ดูนะท่านผู้ชมว่าว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะก็ลองส่องไปด้วยกันอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ทางแอดมินก็มองไม่เห็นนะเพราะแดดจัดมากๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่คนที่รูปเขาก็บอกว่าเขามองเห็นชัดเจนเป็นเลขห้าหนึ่งเก้านะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าต้น วาสนาต้นนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีคนมาขอแล้วก็ถูกกันหลายคนนะท่านผู้ชม ส่วนทางแอดมินก็เพิ่งรู้ข่าวก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเห็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ พอดีมีคนมาบอกแอดมินว่าทำไมไม่มาทำข่าวที่นี่เพราะว่า หลายงวดที่เขาให้ถูกท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินเองก็เลยเดินทางมา ทำข่าวที่นี่นะท่านผู้ชม หากคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะต่อ จบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะ คงจะพบกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมก่อนจากลากันไปก็ขอให้ท่านผู้ชม กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย